ไปไหนอ่ะอยากไปไหนอ่ะ
มีไหมเนาะ เฮ้ยช่วยพูดว่ามีหน่อยดิ มีไหมเนาะ
อยากไปไหนอะไบร์ท
อะไรนะ
ไปไหน
อยากไปไหนก็ได้ที่มีทุกคนอยู่ จริงๆให้ไปไหนก็ไป อินเดีย พม่าลาวไปหมด จัดมาเลยครับผม นะโอเคเนาะ เฮ้ยพูดจริงนะเนี่ย อะไรนะได้ยินไหมว่าจัดเลยดิจัดเลยดิ เออ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทริปทัวร์ครั้งนี้นะฮะมีความสุขยังอ่ะ มีแล้วนะ
ตอนฟังไบร์ทร้องเพลงนี่แหละ
กลับไปอย่าบอกว่าไม่สนุกนะไม่ชอบนะอย่างนั้นนะ ต้องบอกว่ามากับไปนี่คุ้มอะไรอย่างนี้ ต้องไปโม้วัดเขาเดี๋ยววัดอื่นให้วัดอื่นอิจฉาอะไรอย่างนี้ เออ กล้ามมาตลอดทั้งทาง เมื่อกี้กินข้าวอิ่มไหมครับ อิ่มใจไหม ไม่ไปก็อิ่ม ก็อยากจะย้ำอีกทีขอบคุณทุกคนมากครับผม ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้คืนสุดท้ายแล้วเนาะ เอ้าวันนี้แล้วเหรอ โอ้โหเวลามันเร็วจริงๆ เอ้ยทำไมวะ เฮ้ยนี่เหมือนแบบ อยู่มาแค่วันเดียวเองอ่ะ เฮ้ยไม่ว่าจริงๆครับ มันโอ้ยเร็วจริงๆเร็วจริงๆเลย
สรุปแล้วจะให้ยืมตังค์หรือเปล่า
โยงมาจนได้ ให้ยืมก็บอกแล้วกลับไปก็ จะลองดูว่าไปดินเนอร์ที่ไหนกันอะไรอย่างนี้ เรื่องเงินนี่พูดยากหน่อย เรื่องอื่นได้ทุกอย่าง เออ พรุ่งนี้เนาะ หนึ่งสอง ป้าแป้น เฮ้ยจะได้เห็นหน้าอีกไหมอ่ะ หาตัวยากเลย
เอาหิมะไปเลยสอง
หวังว่าคงจะได้เห็นหน้าทุกคนพร้อมเพรียงกันอีกรอบนะครับผม มาขวัญดีมากเลยครับ เอออย่าเพิ่ง say no ใช่ไหม
ใช่
Never say no yeah
โอเค
เสียดายเพลงยังไม่โปรโมทเอ้ย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
MV เหรอ MV ไว้ถ่ายคนแรกเลยนะ แต่ไม่รู้ปล่อยคนไหน ทีมงานเขายังไม่บอกเลยครับ พี่กวาง พี่กวางก็ไม่รู้
เขาทำซิงเกิลไม่ใช่
เฮ้ย พี่กวางบอกว่าภายในเดือนนี้ จริงเหรอ
จริงเหรอ
อุ้ยตายแล้ว
น้องไบร์ททำยังไงจะได้แบบ